ไป
ไอ้อาร์ตมึงเอาอีกแล้ว เนี่ย
ไปแค่นั้นแหละ
เหนื่อยด้วยนะ พี่หญิงบอกกูหอบ ไปไปแล้วไปแล้ว
เฮียหงโยกกูกลับได้ปะวะเนี่ย เฮ้ยมาแล้วหงโยกมาแล้วหงโยกมาแล้ว มาแล้วหวานเจี๊ยบลอยสูงมาแล้ว เฮ้ยไม่ใช่นี่หว่า
พูดเปล่า
นี่น่าจะเป็นในแป๊ด แป๊ดกับเวนอะไร อ๋อหวานเจี๊ยบด้วยถูกแล้วถูกแล้ว
มันบินในฝูงซันมันอ่ะ
อยู่ในฝูงซันเฉยหวานเจี๊ยบ โอ้หวานเจี๊ยบอย่างสุด หวานเจี๊ยบเป็นไงอยู่ในฝูงเป็นไง
โน่นโน่นโน่นคู่หลังนั่น โบชมพูนั่นโบชมพู สายตาคนแก่
หวานเจี๊ยบบินในฝูงไปก่อนนะลูกพ่อดูพี่แป๊ดก่อน
วันหลังอ่ะ วันหลังเอาไอ้สองตัวมาให้หนูเลี้ยงพี่เอาไอ้กัสไปบินนะได้ดิ ก็พี่มองไม่เห็นไง
ดูดูดูมันไปแค่ไปแค่
ยืนยืนยืน
ไงเป็นไงพี่ดูหวานเจี๊ยบผมเป็นไงประกบติดซันเลยเป็นไง
มีน้ำหน้าเขาด้วย
เอียหวานเจี๊ยบแม่งนำซันเลยเป็นไง ไปไหนแล้ววะหวานเจี๊ยบ
นี่ไง
เฮ้ยเข้ากลุ่มเขาลูกเข้ากลุ่มเขาเออมาหาพี่มึง เฮ้ยแยกมาหาพี่มึงเร็ว
ใครวะเนี่ยอีกแล้ว
แยกออกมาแยกออกมาเหี้ยแม่งตามพี่แม่งไม่ทัน
ไอ้ยี่ เฮ้ยตามทางตามทาง
ทันแล้วทันแล้ว
ไปบินนาน ไอ้บินนานไอ้บินนานไป
แยกแล้วแยกมันจะแยกไปหาซัน
การการ
หวานเจี๊ยบไปตามซันดีกว่าไหมลูก ไอ้เหี้ยหวานเจี๊ยบไปไหนแล้ววะ อ๋อตามอยู่ตามอยู่ โอ้หวานเจี๊ยบกูแน่นอนหวายเฮียประกบพี่ไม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 ่ห่างเลยเว้ย สวัสดีครับสวัสดีครับพี่สวัสดีครับ เฮ้ยเข้าฝูงสันแล้วเว้ยเดี๋ยวแม่งก็แยก ครับสวัสดีครับพี่ชาร์ต
ไม่ลงจริงๆหรอก
เออ ไม่ได้พี่
มาแล้วร่อนลงต่ำแล้ว
ไม่ลงหรอก สันยังไม่ลงมันยังไม่ยอมไม่ง่ายหรอก เฮ้ยลงเว้ยลงเว้ย มาหวานเจี๊ยบมาลงมา โอ้โหพี่มึงไม่ลงมึงก็ไม่ลงนะแม่มาลงมาพอแล้วพอแล้ว เออน้องได้พักโอ้สวยงาม หวานเจี๊ยบลง
นี่เกาะแขนนู่นไง
ไง โอ้โหแน่นอนเมื่อหวานเจี๊ยบ